พวกนี้เป็นสายพันธุ์กระต่ายเนื้อเนาะครับที่มีเลี้ยงอยู่ในบ้านเรานะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ
คุณหมอเฉพาะทาง
อย่างพวกพันธุ์นิวซีแลนด์ไว้เราจะเจอเยอะมากในบ้านเรานะครับ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่กระต่ายเนื้อเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์นี้เป็นหลักๆนะครับ แล้วก็พันธุ์ที่สองพันธุ์แคลิฟอร์เนียนะครับเราก็มีเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่แพร่หลายมากนักนะครับเท่ากับพวกนิวซีแลนด์ไว้นะครับ พวกปาปิยองพวกนี้บ้านเราก็ยังมีเลี้ยงอยู่นะครับพันธุ์เหล็กนะครับ ว่ากันว่ารสชาติเนื้ออร่อยที่สุด
โอ้
ในบรรดาเนื้อกระต่ายสะโพกหลังจะใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายดำภูพานนะครับ เป็นกระต่ายดำที่กรมปศุสัตว์นะครับพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะครับออยู่ที่ศูนย์โครงการพระราชดำริที่ภูพานของปศุสัตว์เรานะครับ เป็นกระต่ายไทยผสมกับกระต่ายยักษ์นะครับ พวกนี้นะครับ สี่ถึงห้า กิโลขึ้นไปนะครับ กลายมาเป็นกระต่าย ดำภูพานครับแล้วก็นี่เป็นบิ๊กไจแอนท์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในบรรดากระต่าย
โอเค
บ้านเราก็มีเลี้ยงอยู่ แต่ใครจะไปกล้ากินมันเนี่ย เรื่องกับหมาเลยครับ
นะ อ่าสวัสดีครับ
โอเคครับ